เหมือนไปต่อแล้วโอเค วากิมัสตะ
แป๊บ ขอเวลาให้คอมเครื่องกูแบบโหลดก่อน เออแล้วหมดแค่ชวนเราไม่เข้าไปเล่นเหรอ
หมวดนี้แหละหนุ่ม
อ้าว
อืมแต่งเป็นนี้แล้วกันจบ
Over Authorization เอ๊ะเดี๋ยวนี้ย้ายมันลงไอ้ตรงนี้แล้วเหรอ
นี่ ไปต่อไปต่อกด F กด F กด F ตรงไหนก็ได้
อ้าว ไม่ทันละ
ไม่รอริวกด อ่ะกดเลยกดเลย <laughs> มันรอบมันรอบมันรอบ ชื่อโคตรเด่นเลย
แล้วไอ้ตรงนั้นนั้นอะไรวะไอ้สองคนเมื่อกี้ที่มันกระโดดอะ
ไม่รู้ว่ามันอยากเล่นด้วย
ไปแคมป์ไปไหน
แต่มันต่อยผมรัวๆเลย ไม่รู้ไปไหนแต่ตามไปก่อน
แคมป์บาโวน่าจะเสี่ยงอยู่
นี่ด่านอะไรอ่ะ อ้าว
โอ้ยกูตอนนี้อารมณ์เล่นกูไม่มีละจอกูไปละ
ต้องทำให้ต่อมีอารมณ์ริ้ว
กูกดออกเกมทันทีนะ
ไม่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 เดี๋ยว
ส่งคลิปหนังโปส่งคลิปหนังโปให้ดู
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมตั้งค่า
ไออะไรนะไอเครื่องรบกวนสัญญาณเครื่องรบกวนสัญญาณกับไอกระเป๋าสองมันมีขนาดเท่ากันใช่ไหม
ใช่
พี่ต่อทำจริงคือเสียงกระซิบมันได้ยินเลย
พอแล้วจะพูดก่อหูกูไปถึงไหน
ไม่ใช่พี่คือได้ยินแบบไงพี่
พอแล้วไม่ต้องพูดก็พูดเหมือนมึงพูดทั่วไปนั่นแหละปาดมึงจะก่อหูกูไปถึงไหนจะเอาให้กูหลอนทั้งคืนเลยเหรอมึงอย่าทำตัวเหมือนแซมดิไอ้เหี้ยก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวของมันอะที่กูหลอนอะ
อ้าว
ได้ต่อได้พูดงี้ใช่ไหม
อะไรอีกแซม
พูดงี้ใช่ไหมต่อ
ใครเจอกระเป๋าสองวะ
ให้ยิงพี่ต่อเนี่ย
แซมยิงเอง
โอ้มีโกรธกันด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห
ก๋วยเตี๋ยว
What
ก๋วยเตี๋ยว
เอ้าแล้ว gas can
โอ้ ตายเลย
ฆ่ากูเลยเหรอ
กูกำลังจะวิ่งไปชุบใครฆ่าวะ
แก๊สแคน
ฮะ
แก๊สแคนไม่พี่คือพี่ไป ปาระเบิดแล้วไปโดนไอ้เนี่ยพี่ไอ้ ถังน้ำมันไง
ไอต่อแม่งซุ่มคูณ6ไว้นี่วะ
เพิ่งเก็บเนี่ย
<laughs> เออกูยิงมึงแล้วกูยิงมึงล้ม แล้วใคร
อ่าฮะ
ไม่มันโยนโดนถังน้ำมัน
ทำ gas can ระเบิด
อ้าวงั้นใครโยนระเบิดมา
ใช่พี่ ไม่ใช่ผมนะ
ไม่ใช่ผมเหมือนกัน
กูยิงล้ม
อ่ะยิงล้มใช่แล้วใครปาระเบิดมา
เออ แล้วทำไมแก้แค่ระเบิดมึงกำระเบิดเองหรือเปล่า มึงกำระเบิดมึงจะปาใส่ใครหรือเปล่า
กูยังไม่มีระเบิดในตัวเลยกูมีแค่ ระเบิดแฟลชติดตัวแค่นี้นะแล้วกูจะโยนยังไง
เอ๊ะแซม เดี๋ยวจบแมตช์นี้ไปกด replay ดูดิกูอยากรู้แม่งเลยใคร
เออว่ะ
ตายได้ไงวะ
เออใช่
เออ
เดี๋ยว
มาริวมากำระเบิดมา
เดี๋ยว
มา
เฮ้ยกำไม่ได้กำไม่ได้มันต้องจบแมตช์ก่อน เออไม่ได้ว่ะเชี่ยเดี๋ยวกูดู
อยากกำระเบิดใช่ไหม
replay ให้
กำ
มันกำไม่ได้กำไม่ได้ต้องเล่นให้จบชัดเจนละไอ้ต่อ <laughs> ไอ้ต่อแม่งกำระเบิดเล่น <laughs> ยังไงล่ะ
ก็กูกดสวิตช์แล้วมันไม่สวิตช์กลับถูกไหมแต่เพราะกูดาวก่อน
อืม
ไม่ถ้าโดนยิงดาวอะระเบิดมันจะปลดสลัก auto เลยแล้วมันจะตกพื้น
อารมณ์อะ
What?
ถ้าเรากำระเบิดแบบชักสลักระเบิดทิ้งไว้นะ
ถ้า โอ้พี่โอ
อ่า
ไม่ไม่
้ไม่ร้องนะพี่พี่เป็นดูมุมมองผมดิโอ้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 
เออ
เห็นแล้วถอนใจมากเลย
แซมมึงยิงกูให้ดูดิ
อ่ะพี่เห็นไหม
เดี๋ยวกูจะปลดสลักสแปดไว้
พี่เห็นนี่ไหม
เนี่ยอันนี้นะยังไม่ได้ปลดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องยิงให้เลือดเหลือน้อย
นี่พี่ดูดูดิ
ยิงขาแล้วกันจะได้ไม่โดนเกาะ
มา เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม
เนี่ยแล้วนี่ไงโอ้โห
เห็นไหม เห็นไหมมันจะระเบิดเลยมันจะปลดสลักแล้วลงเอง
นี่ไงชัดเลย
อ๋อ
ไอ้เกาะรถไหม
ใช่แล้วต่อ
ชัดเลย
มันถือระเบิดไว้แล้ว
ระเบิด
เออชาร์จเลย
มันชักระเบิด
เนี่ยแล้วกูตาย
ต่อแม่งถือระเบิด
ค้างไว้
ฟรีเลยเหรอ
ไว้
แล้วแซมไม่ยิงล้ม
เมื่อกี้ แล้วกูตายฟรีเลยเหรอ
มันเลยระเบิด เขาเรียกว่าฆ่าตัวเองอย่างนี้
หมดโง่เว้ยจะปาใส่กูไงแบบเวลากูเข้ามาใกล้ๆแม่งปาใส่แต่กูเสือกยิงโดนก่อนไงตูมดาวรู้เรื่อง
เล่นผิดคนอ่ะ
<laughs> แล้วเสือกอยู่ใกล้ถังน้ำมันไง ไม่ดิ
บุ้ง ไม่ตาย
เอตายเสร็จรวดฌาปนกิจเลยเหรอ
ยังไม่เจอ
ไม่เป็นไร
เสียงปืนเสียง
เอาละ
น่าจะหมู่บ้านนี้ปะหมู่บ้าน
หมู่บ้านหน้าเราเลย
เอ้ย
ตายอนาถเลยอะ
อ๋อรีสอร์ทนี่ว่า
<chuckles> เป็นการตายที่โคตรอนาถเลยอะ <chuckles> ไม่น่าเลย
เจอปะ
ยัง
วัวน่าจะข้างในวะ
ตายเลย
สวย
แม่งไม่น็อกเลยตายเลย
หืมเกือบลั่น เจอปืนถนัดนี่ค่อยชั่วหน่อย นี่แหละ
แซมโดนยิง
อ๋อโอเค
มาร์กได้ไหมวะ
ไม่เห็นไม่เห็นตัว
นี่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 อยู่นี่ ผมกำลังโดนมันอยู่
ฝั่งนี้นะ
ตาย
เอ๊ะทำไมฝั่ง
วงไกลอยู่นะ
ไปขับรถ
โอเคใครขับ
กูซ้อน
อ่ะ
<laughs> ริวบอกกูสินะ
ไม่เหลือคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
โอเคข้างหน้า จอดจอดจอดพี่จอดจอดจอด อึ๊บ อึ๊บ
เฮ้ยข้างล่างมีคน
ข้างล่างหรือข้างหน้า
บ้านเคลียร์ บ้านเคลียร์
ริวแฮกปะเนี่ย
เมื่อกี้กูได้ยินเสียง
ก็มึงยิงโดนก็คือมึงแฮกเลย
แค่เดียวเตรียมตัวไปโดนแบน
แล้วอย่างไกล โอ้เจอละนี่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  วิ่งลงเนินอยู่
กูเห็นแล้ว
อืมใช่ ครับ มีสองตัว
แพนิคจัด
โอ้นี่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 ตัวนึง ลองนะมันหลบหินนะไอ้นี่คนนะ ตรงม้าเขียวอ่ะคนนะ มันมาเราใกล้ๆแล้ว ขอบบวกเลย โอ้ระยะใกล้ระยะใกล้ โอ้โหระยะใกล้เลย
ตรงไหนวะ
นี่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 หน้าบ้านเนี่ยหน้าบ้านเนี่ย
เจอละ
ลองนะ ลองนะ โอเคพอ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 
นี่ตัวอยู่ไหน
พี่ว่าน่าจะมาสมทบไอ้ตัวข้างล่างนั่นน่ะ ดังตั้งตั้งตั้ง
นั่นแหละ สวย เชี่ยยิงตายเองชมเองเป็นไงล่ะ
เย่
เหลือ7ตัว
โอเค
เห็นปะ
ไม่เห็นแต่ว่าได้ยินเสียง
กำลังย้ายมุม เห็นละเห็นละ
อืม
แล้วทำไมกูโดนลาดอ่ะ
อืมงง รอนะเดี๋ยวดูข้างหลังให้ โอ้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  อย่าเพิ่งปาดีไหมเก็บเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปใจเย็น
เก็บเก็บเก็บเถอะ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 อย่าเพิ่งกลับมิกาเซ่ กลัวอยู่ ลองบ้านนะเผื่อมันไอ้นี่
มันยิงมาทางนี้อ่ะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะนี่ไงเอ้า
อืมอืมอืม
อยู่ตรงไหน ตรงบ้านเอาเจอแล้ว
เห็นป่ะเห็นป่ะ
เห็นแล้ว
อ๋อโอ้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 หลังต้นไม้
ตายเลย
รู้จักไหน ช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอเคสวย โอเค ไหนไหนเดี๋ยวดูหน่อย <laughs> เดี๋ยวดูรีวิวหน่อย
นะดู replay หน่อยดิ ดูหน่อยดิดูหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยกดเล่นกับตัวอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนย้อนย้อน
กดเล่นกับตัวอะไรวะ
ไอ้เหี้ยแล้วยืนบนถังน้ำมันนะไอ้เหี้ยยืนบนถังน้ำมันจบแล้ว
ตูม
ดอดึงกับเยียบเลย โอเค
เอาไปไหนแล้ว อายุ
โอเค เหี้ย แล้วก็เลื่อนเลย
ตุ้ม
โคตรโหด
ต่ออยู่นี่ต่ออยู่นี่ต่ออยู่นี่ชักปืนแกลก ตูมโดนหนึ่งนัด ต่อทำไร
เอาละโคตร
ดึงสลักระเบิดแกลกจะปาใส่กู แต่หันกลับมาหาถังน้ำมัน แล้วกูก็ยิง
เหี้ย
ตุ้ม
ตูมล่วง แล้วก็ ตูม ไอต่อไปห้องน้ำไอ้เหี้ย มันไม่มีใครฆ่ามันเลยเว้ย
ฆ่าตัวเองแล้วชัดเลย
<laughs>
ตอนต่อตายอ่ะแม่งบอกว่าใครปาระเบิดแล้วใครปาระเบิดไอ้เหี้ยตัวเองเป็นคนถือ
<laughs> ระวังด้วยนะมีตีมาเสริม
แล้วมันก็อยู่แค่ถังน้ำมันนี่นะเลย
แม่งชักระเบิดอยู่หน้าถังน้ำมัน
<laughs> มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว ไปต่อมายัง
กูปวดหัวเลย
เดี๋ยวพี่ต่อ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 
ต่อ
มึงก็ได้ยินกันชัดเจนเลยเนาะ
มาดูดิ
ต่อ
เดี๋ยวพี่ต่อพี่ต่อต้องดูดิพี่ต่อต้องดูดิ
ดูดู
โอเคเห็นยัง
ออกมาดูยัง
เออยังไม่ได้ดูเอากดออกมาหน้าเมนูแล้ว
อ่าฮะไปดูถ่ายทอดสด
ดูยัง
ว่าจะแกล้งไอ้แซมสักหน่อยอย่างเงี้ย
ดูยัง
พี่เห็นยัง
อืม
เออดูดู
โอเค
ดูนะดูนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เก็บของ
ขยับเร่งหน่อยเร่งหน่อยพี่เร่งหน่อยอันนี้คูณหนึ่งพี่เร่งหน่อย
เก็บของ
พี่เร่งหน่อยคูณสอง อ๋อ
กูปวดหัวใช่ไหม
เก็บอยู่เก็บอยู่
นี่คือเก็บของอยู่นะ
เออ
เดี๋ยวพี่ดูนะ
กำลังเลือกของกำลังเลือกของ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ชักแม็กแก๊ก แก๊กโดนกูยิงปัง
แก๊ก แก๊ก
โดนกูยิงก่อนปังหนึ่งนัด
อ้าว
หันมาเปลี่ยนแควก
ชักระเบิด
ควักระเบิดถอนสลัก แต่จะปาใส่กูหันกลับมาแล้วกูก็ยิง ตูม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ปุ๊บแล้วก็ล่วง <laughs> แล้วก็
ไอ้เหี้ยระเบิดตก
ตูม
เข้าใจยังพี่เป็นไงใครปาระเบิดใส่
เพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไรอ่ะ
ตั้งใจจะรอเซอร์ไพรส์ไอ้แซมเนี่ยแหละเออ
เป็นไงพี่ใครปาระเบิดใส่
ตั้งใจจะเล่นไอ้แซมไอ้เหี้ยแต่ไม่ได้แต่ลืมตัวไอ้เหี้ยหลังข้างหลังมีถังน้ำมัน
ประเด็นคืออะไรรู้ไหมไอ้แซมขึ้นมารูทพี่ต่อใช่ไหมแม่งไฟหายหมดแล้ว ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตอนแซมขึ้นมารูทแม่งไฟหายหมดแล้ว
โอ้ โอ้จะเป็นลมตาย
กูเห็นแล้วปวดหัวยิ่งหาย